สวัสดีค่ะ หญิงนะคะ ก็วันนี้หญิงอะค่ะจะมาสอนเราในเรื่องของการสร้างเพจร้านค้านะคะ บน Facebook หรือแอปพลิเคชันที่เราใช้กันอยู่ณตอนนี้นะคะ ก็คงจะเป็น Facebook เนาะซึ่งมันจะง่ายต่อการที่เราจะมีร้านค้านะคะ ในการที่เราอะค่ะจะนำเพจตรงนี้ค่ะไปโปรโมทในเรื่องของการขายสินค้านะคะ แต่เริ่มต้นเลยสิ่งแรกนะคะที่เราจะต้องมีก็คือ มือถือสมาร์ทโฟนของเรานั่นเองนะคะ เพราะว่าหญิงจะใช้ในส่วนของมือถือตรงนี้นะคะในการสร้างเพจนะคะ ซึ่งอย่างแรกอะค่ะ วิธีการแรกที่เราจะต้องทำเลยนะคะ 1ค่ะเราจะต้องมีมือถือ 2 เราต้องมี Facebook ค่ะ ถ้าท่านไหนนะคะที่ยังไม่มี Facebook หญิงแนะนำอะค่ะให้เราสมัคร Facebook ก่อนเนาะ เพราะว่าตรงนี้ค่ะเพจอะค่ะมันจะสร้างมาจากแอปพลิเคชัน Facebook นะคะ อย่างแรกเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวตรงนี้หญิงจะให้ดูจากหน้าจอมือถือของหญิงแล้วกันเนาะ เริ่มต้นนะคะให้ทุกคนนะคะเข้าไปที่ Facebook ของเราเองนะคะ เริ่มต้นเลยนะคะ พอไปที่ Facebook นะคะ ให้เราอะค่ะกดไปที่ขีดสามเหลี่ยมตรงนี้เนาะขีดสามขีดตรงนี้นะคะ แล้วก็ไปเลือกที่คำว่าเพจของคุณนะคะ เสร็จปุ๊บค่ะ คุณจะเจอคำว่า สร้างให้กดไปที่คำว่าสร้างเลยนะคะ พอกดไปเสร็จปุ๊บ เสร็จปั๊บตรงนี้ค่ะ ให้เราอะค่ะ กดที่คำว่าเริ่มต้นใช้งานนะคะ กดไปที่เริ่มต้นใช้งานเลย หลังจากนั้นนะคะ ตรงนี้ค่ะ เขาจะให้เราอะค่ะ ใส่เป็นหมวดหมู่นะคะ หมวดหมู่ตรงนี้ให้เราเลือกเป็นสินค้าและบริการไปเลยนะคะ เสร็จปุ๊บค่ะ กดถัดไปนะคะ พอเรากดถัดไปนะคะ ตรงนี้ค่ะ จะเป็นชื่อเพจที่เราจะต้องใส่นะคะ หญิงแนะนำให้เราตั้งชื่อเพจที่ไม่ต้องใส่ชื่อผลิตภัณฑ์ลงไปนะคะ อาจจะเป็นหญิงยกตัวอย่างให้ละกัน สมมุติว่าชื่อเพจของหญิงนะคะ เดี๋ยวตรงนี้หญิงทำให้ดูเลยนะคะ ชื่อว่า Lady Shop ละกัน เสร็จปั๊บนะคะ ก็กดเรียบร้อยได้เลย แล้วมันก็จะมีให้เรากดถัดไป ก็กดถัดไปได้เลย ตรงนี้ค่ะเว็บไซต์นะคะ พอเจอหน้าให้ป้อนเว็บไซต์ตรงนี้เราไม่ต้องใส่เว็บไซต์นะคะ เพราะตัวเราเองยังไม่มีเว็บไซต์ ก็ให้ติ๊กคำว่าฉันไม่มีเว็บไซต์นะคะ แล้วก็กดถัดไปได้เลย และตรงนี้มันจะขึ้นให้เราอะค่ะใส่ในส่วนของเพิ่มรูปภาพหน้าปกนะคะ แล้วก็เพิ่มรูปโปรไฟล์ เดี๋ยวตรงนี้ค่ะหญิงจะให้เราอะค่ะเรียนรู้หลังจากนี้อีกทีหนึ่งและหญิงจะสอนแล้วกันนะคะ ว่าเราอะค่ะจะต้องทำรูปหน้าปกยังไง หรือว่าเพิ่มรูปโปรไฟล์ตรงนี้ค่ะ เราควรใส่เป็นโลโก้ร้านของเราเองไหมนะคะอ่ะถ้าตรงนี้ให้เรากดเรียบร้อยไปก่อนนะคะ โอเค เราก็จะได้ในส่วนของเพจหน้าร้านค้าของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือ Lady Shop ตรงนี้นะคะ เสร็จปุ๊บตรงนี้ค่ะ ให้เราอะค่ะ ออกจากหน้า Facebook ตรงนี้นะคะ แล้วเข้าไปที่ Play Store นะคะ หรือ App Store บนมือถือของตัวเอง ถ้าเราใช้เป็น Android แนะนำให้เข้าที่ Play Store นะคะ แต่สำหรับคนที่ใช้ iPhone นะคะ ให้เข้าที่ App Store ค่ะ ตรงนี้จะเป็นแอปพลิเคชันนะคะ ที่เราสามารถติดตั้งไว้บนมือถือ เขาเรียกว่าตัวจัดการเพจนะคะ ให้เราไปค้นหาคำว่าตัวจัดการเพจ เราจะโหลดแอปพลิเคชันนี้มาเพื่อให้เราอะค่ะ ไม่ต้องไปเข้าหน้า Facebook แต่สามารถเข้าผ่านหน้าแอปพลิเคชันนี้ได้เลย สมมุติเราโหลดติดตั้งไว้บนมือถือเรียบร้อยแล้วนะคะ มันจะเป็นแอปพลิเคชันแบบนี้ค่ะ แบบนี้เลย อันนี้คือตัวจัดการเพจนะคะ พอเรากดไปที่ตัวจัดการเพจค่ะ เราจะเห็นนะคะในส่วนของเพจที่เราสร้างเมื่อกี้เลยนะคะ ก็คือเพจ Lady Shop ของเรานั่นเองสักครู่นะคะ พอดีว่าเครื่องของหญิงตรงนี้ค่ะ มันเป็น มือถือที่มีเพจค่อนข้างเยอะอยู่แล้วนะคะ แต่สำหรับคนใหม่ๆ พอเราเข้าหน้าแอปพลิเคชันเพจตรงนี้ค่ะ มันจะให้เราอะค่ะใส่ในส่วนของ อีเมล Facebook ที่เราใช้สมัครเพจเมื่อกี้นะคะ แล้วก็รหัสผ่าน พอเราเข้าไปเสร็จปุ๊บค่ะ เราจะเจอเพจนะคะ ที่เราสร้างไว้เมื่อสักครู่นี้ที่มันโชว์ตรงนี้เลยเห็นไหมLady Shop มาแล้ว พอเราเข้าไปในหน้าเพจของเราตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ มันยังไม่มีรายละเอียดอะไรอยู่ในนี้อยู่แล้ว หลังจากนั้นนะคะ พอเราได้เพจเราสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะเริ่มต้นโดยการใส่รูปนะคะ ที่เราข้ามมาเมื่อกี้นะคะ รูปโปรไฟล์ แล้วก็รูปในส่วนของภาพหน้าปก สิ่งแรกที่เราจะต้องทำนะคะ คือให้เราอะค่ะ ไปโหลดแอปพลิเคชันนะคะ จาก Play Store App Store เหมือนเดิมเลย แล้วไปโหลดแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า Canva นะคะ พอเราโหลดไปเสร็จปุ๊บเราจะได้ ในส่วนของแอปพลิเคชัน Canva ตรงนี้ค่ะ มันจะมีรูปโลโก้ที่เราสามารถนำตรงนั้นนะคะมาทำเป็นรูปโลโก้ร้านของเราได้เดี๋ยวหญิงยกตัวอย่าง หญิงจะทำให้ดูแล้วกันพอเราล็อกอินเข้ามาในหน้า Canva ตรงนี้ค่ะแอปพลิเคชัน Canva ตรงนี้ค่ะ เวลาที่เราอะค่ะกดลงทะเบียนหรือกดสมัครอะค่ะ ให้เราเชื่อมต่อกับ Facebook ของเราไปเลยนะคะ พอเราเข้ามาที่หน้า Canva ตรงนี้ค่ะ มันจะมีคำว่าโลโก้อยู่ ทุกท่านจะเห็นเนาะ ให้เราอะค่ะกดดูทั้งหมดไปเลย และให้เราอะค่ะไปเลือกมา ตัวอย่างมาสักหนึ่งอันสมมุติเราเลือกมา สมมติหญิงเอาเป็น รูปนี้ละกันเนาะโอเค กดเลือกเข้ามาเสร็จปุ๊บค่ะ เราสามารถ แต่งเพิ่มเติมได้ เราอาจจะลบรูปลบในส่วนของ ข้อความตรงนี้ออกไปเนาะ ที่มันเป็นข้อความเดิม ตรงนี้เราก็อาจจะพิมพ์ชื่อร้านของเราไปเลย หรืออันนี้เราอาจจะไม่ใส่ เราจะใส่อันนี้แทน แตะ2ครั้งนะคะ มันจะขึ้นแก้ไขให้เราเลยนะคะ แล้วพิมพ์ชื่อร้านเราไปเลยค่ะ เมื่อกี้ชื่อร้านเราชื่อว่า Lady Shop นะคะ เสร็จปุ๊บ กดเสร็จสิ้นเลยค่ะ เราจะได้โลโก้ร้านของเราเรียบร้อยแล้ว เสร็จปุ๊บนะคะ เรียบร้อยนะคะ ให้เราอะค่ะ บันทึกได้เลย นะคะกดเสร็จสิ้นนะคะ กดบันทึกออกไปได้เลย ให้เราบันทึกเป็นภาพถ่ายไป กดตกลง เรียบร้อยนะคะ เสร็จปุ๊บค่ะ รูปนี้มันจะเข้าไปอยู่ที่หน้าอัลบั้มของเรานะคะ เราก็เข้าไปที่ตัวจัดการเพจที่เราโหลดมาเมื่อกี้ พอเราเข้าไปเสร็จปุ๊บใช่ไหมคะ ให้เราอะค่ะ กดบวก แล้วเราก็เลือกรูปภาพโปรไฟล์ใหม่ นี่มาแล้วนะคะ รูปนี้เลย เราก็กดใช้ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ตอนนี้เราได้รูปโลโก้ร้านของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนรูปเขาเรียกว่ารูปภาพหน้าปกด้านบนนะคะ เราก็เข้าไปที่แอปเดิมค่ะ ค่ะ ไปที่ Canvas เหมือนเดิมนะคะ เพื่อเราจะไปทำรูปภาพหน้าปกของเรานะคะ โอเค เสร็จปั๊บนะคะ เราก็จะได้พยายามเลื่อนลงมาด้านล่าง เราจะเห็นคำว่า ภาพหน้าปก Facebook นะคะ ให้กด ดูทั้งหมดเลย กดดูทั้งหมดเสร็จปั๊บตรงนี้นะคะ ให้เราไปเลือกมาสักหนึ่งอันละกัน เลือกอันไหนก็ได้ที่เรารู้สึกว่ามันสวยเนาะ สมมติว่าหญิงเลือกมาเป็นรูปนี้ละกันนะคะ แล้วให้เราอะค่ะ double click นะคะ ก็คือแตะ2ครั้งอะค่ะ ไปที่ ตัวหนังสือที่เราอยากจะแก้ไข แบบนี้ แล้วเราก็ใส่ชื่อ ร้านค้าของเราลงไปนั่นเองนะคะ ใส่เรียบร้อยเสร็จแล้วนะคะ กดเสร็จสิ้นค่ะ แล้วเราก็ กดเสร็จสิ้นได้เลย แล้วเราก็ เพิ่มก็คือบันทึกเป็นภาพถ่ายเหมือนเดิมนะคะ เรียบร้อยค่ะ เราได้ ภาพ หน้าปกของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ กลับไปที่ตัวจัดการเพจของเราเหมือนเดิมค่ะ เราไปกดที่คำว่าแก้ไขนะคะ พอกดแก้ไขตรงนี้ค่ะ ให้เราอัปโหลดรูปที่เราเซฟมาเมื่อกี้เลยนะคะ ปึ๊บ เราก็สามารถเลื่อนได้นะคะ นี่ประมาณนี้ก็ได้นะคะ แล้วเราก็กดบันทึกได้เลย แล้วก็เรียบร้อยนะคะ เราได้ทั้งรูปโปรไฟล์ที่เป็นโลโก้ร้านของเรานะคะ แล้วก็ได้รูปหน้าปกเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากนั้นนะคะเราสามารถโพสต์นะคะหญิงแนะนำค่ะ เริ่มต้นในการทำเพจหน้าร้านค้าของเรานะคะ ให้เราเริ่มต้นจากการโพสต์สาระน่ารู้ที่เราหามาจากเว็บไซต์ใน Google นะคะ และนำมาโพสต์เบื้องต้นสัก 30 โพสต์ก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะเริ่มนำสินค้าที่เราต้องการอยากจะขายอะค่ะ ลงใส่ไปในร้านค้าของเรา ยกตัวอย่างเช่น ตรงนี้เพจหญิงเสร็จเรียบร้อยแล้ว หญิงอยากจะโพสต์ในส่วนของสาระน่ารู้ใช่ไหมคะ หญิงก็จะเข้าไปค่ะที่ Google Chrome ค่ะ หญิงมั่นใจว่ามือถือของทุกคนจะมี Google Chrome อยู่นะคะ กดเข้าไปค่ะที่ Google Chrome ของเราเนาะ ของหญิงละกันนะคะแป๊บนึงนะคะ เข้าไปที่ Chrome ของเราค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วให้เราพิมพ์เลยค่ะ อย่างแรกเข้า Google ตัวเองก่อนเนาะ สาระน่ารู้ที่เราอยากจะเอามาลงนะคะ ยกตัวอย่างเช่น เคล็ดลับผิวใส หญิงก็จะพิมพ์เลยว่าเคล็ดลับ ผิวใสค่ะ กดค้นหานะคะ วินาทีที่เข้าไปในหน้า Google Chrome แล้วอะค่ะ พอเราเจอเว็บไซต์ใน Google หญิงแนะนำไม่ควรเลือกที่มีคำว่าโฆษณา ทุกคนจะสังเกตเห็นคำว่าโฆษณาอยู่ด้านหน้านะคะ เราไม่ต้องไปเลือกคำว่าที่มีโฆษณาด้านหน้านะคะ ให้เราพยายามเลื่อนลงมาแล้วมาดูที่เขาบอกว่า 8 เคล็ดลับผิวขาวหรือ 7 เคล็ดลับผิวขาวแบบธรรมชาติ เลือกมาค่ะ โดยการกดเข้าไปในเว็บไซต์ค่ะ สมมติหญิงเอาเป็นอันนี้ละกัน พอหญิงกดเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะคะ หญิงค่ะจะ ก๊อปลิงก์ด้านบนตรงนี้ ตรงนี้นะคะ แล้วให้เรากดค้าง คัดลอกลิงก์มาค่ะ เฉพาะลิงก์นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วให้กลับไปที่หน้าเพจของเราเหมือนเดิมค่ะ แอปพลิเคชันตัวจัดการเพจของเรานะคะ กดที่คำว่าเผยแพร่นะคะ เสร็จปั๊บนะคะ ให้เราอะค่ะ วางลิงก์ที่เราก๊อปมาเมื่อกี้ แล้วเราจะเจอในส่วนของสาระน่ารู้ที่มันเด้งขึ้นมาแบบนี้ ให้เราค่ะ ลบลิงก์ทั้งหมดทิ้งค่ะ ปึ๊บ เราจะมีเฉพาะ ในส่วนของเคล็ดลับที่เราเลือกมาเมื่อสักครู่นี้นะคะ และให้เราพิมพ์เลยค่ะ พิมพ์เหมือนที่มันขึ้นมาตรงนี้เลยนะคะ พิมพ์ว่าผิวขาว มีออร่าอย่างนี้นะคะ จนคนทัก ประมาณนี้ แล้วเราก็ใส่อีโมจิปกติของเราลงไป เสร็จเรียบร้อยให้เรา enter ลงมานะคะ แล้วให้สักครู่นะคะ ให้เราใส่ชาร์ปแบบนี้ แล้วใส่ชื่อร้านของตัวเองลงไปด้วยนะคะ Lady Shop แบบนี้นะคะ แล้วก็กดดำเนินการต่อ แล้วก็เผยแพร่ได้เลยค่ะ เรียบร้อย ให้เราทำโพสต์แบบนี้ค่ะ ทั้งหมด 30 โพสต์นะคะ หญิงฝากไว้ละกันวันนี้นะคะสำหรับการสร้างเพจหน้าร้านค้าบนมือถือของเรานะคะ ตรงนี้ค่ะ เรียบร้อยแล้ว หญิงอยากให้ทุกคนนะคะทำการบ้านนะคะ แล้วส่งให้ที่ปรึกษาของตัวเองนิดนึงนะคะ ว่าวันนี้ค่ะ เราทำเพจเรียบร้อยแล้ว และสามารถโพสต์ในส่วนของเคล็ดลับหรือสาระน่ารู้ตรงนี้ค่ะ จนครบ 30 โพสต์แล้ว และหลังจากนั้นค่ะ เดี๋ยวที่ปรึกษาคุณนะคะ เขาจะให้การบ้านต่อนะคะ และสำหรับวันนี้นะคะ ในส่วนของการสร้างเพจตรงนี้ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ฝากไว้นะคะสำหรับคนใหม่ หญิงแนะนำให้มีความสม่ำเสมอนะคะ ในการที่จะโพสต์ เพราะว่าถ้าวันนี้ค่ะ เราโพสต์ครบ 30 โพสต์ละ แต่วันพรุ่งนี้เราก็ไม่โพสต์อะไรอีกเลยอะตรงนี้ค่ะหญิงไม่แนะนำหญิงแนะนำให้เราอะค่ะโพสต์ต่อเนื่องแบบนี้ไปเรื่อยๆ แล้วจะทำให้เพจของคุณนะคะมีความน่าสนใจ และจะทำให้คุณมียอดขายปังๆแน่นอนค่ะสำหรับวันนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ